เอาครับเรามาถึงคาวบอยสตั้นท์แล้วนะครับ เป็นคาวบอยสตั้นท์โชว์ ตามเข้าไปเลยนะครับน้องเคนบอกไปแล้ว
น้องเคนเป็นเด็กตลก
เอาละครับคาวบอยเริ่มขึ้นแล้วนะครับทุกคน บรรยากาศของชาวเมืองนะครับ เหมือนเรากำลังดูหนังอยู่เลย
ได้เหล้าเหล้าก็มีเงินมีไหม ไม่มีอ่ะ ออกไป
โอ้
วันก็มาเงินก็ไม่มีวันนี้ยังมา
ว้าวมีคาวบอยขี้เมาอยู่คนหนึ่ง โอ้ โอ้ย โอ้ยมีคนขับม้ามาโอ้ยอินเดียแดงอินเดียแดง
สวัสดีสวัสดี จอมใครมาเนี่ย จอมโจรดีโก้
มีอินเดียแดงมาด้วยนะครับ บอยสู้กันเหรอ คาวบอยคือคนขี่ม้าสีขาว เฮ้ย โอ้ย โอ้ย อ๋อ เป็นการแสดงแบบสตันท์โชว์นะครับก็คือการแสดงต่อสู้นั่นเอง โอ้ย โอ้ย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  เกิดการต่อสู้ขึ้นแล้วครับ น้องเคนตื่นเต้นมาก น้องเคนตื่นเต้นมากเลยครับ ดูดูมือ โอ้เชียร์นะดู
ก่อนอื่นเดี๋ยวพ่อการจะเล่าพล็อตเรื่องของคาวบอยเนี่ยให้ฟังนะครับ ก็คือว่าในเมืองนี้ตอนนี้มีโจรผู้ร้ายนะครับที่มาปล้นเนี่ยได้แก่ผู้หญิงเสื้อแดงนะครับ ผู้ชายเสื้อดำแล้วก็จะมีเพื่อนเขาที่โดนจับตัวไปตอนแรกนะฮะ คราวนี้เรามาดูกันว่าคาวบอยกับเพื่อนเขาจะช่วยกู้สถานการณ์แล้วก็ช่วยเหลือชาวเมืองได้หรือไม่กันนะครับ
อ้าวคนขี้เมา เออ
คนนี้ก็คือจอห์นนี่นะครับ เป็นเพื่อนของคาวบอยนั่นเองนะครับ ตอนนี้เขาโดนจับตัวมาเนาะ
อ๋อ อ้าว
คาวบอยเข้ามาช่วยแล้ว จอห์นนี่จะรอดไหมเนี่ย
เอาเอา ม้าม้าม้าตกใจ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรเนี่ย คาวบอยเดินลุมแล้วคาวบอยเดินลุมแล้ว โอ้ยคาวบอยสู้ได้ไหมเนี่ย
คาวบอยของเรามีชื่อว่าหมอแกนนะครับ
โอ้ คาวบอย โอ้คาวบอยเก่งจังเลย เข้าไปในบ้านแล้ว ฮ่า โอ้ โอ้ นี่แน่ถีบก้นเขาให้ โอ้โห ทะลุกล่องออกมาเลย ทำอะไรทำอะไร ถีบไม้แล้ว <laughs> ไอ้เดี๋ยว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  โอ้ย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  เออ
โอเคครับ เห็นว่าเป็นผู้หญิง
โดนแล้วคาวบอยโดนแล้วคาวบอยโดนแล้ว
หมอกัน ว้าว เฮ้ย ทางนี้
โอ้โหเลือดออกมาเลย
นี่ไงจง
ยังไม่สะใจ
เอาไว้ต่อสิ
ตะพูนกดน้ำไป น้องตายาน้องแก ไอ้ลูกหมา
อุ้ย อินเดียแดงมาช่วยแล้ว
เฮ้ย ตามล่าคนวะ ดูสิมา ไม่เหลือใช่ไหมล่ะ และแล้ว ที่นี่ ลูซี่แหละ ยิ่งใหญ่เพียงผู้เดียว
อ้าว โอ้คาวบอยดำน้ำได้นานจังเลยอ่ะลูกดูดิ
ช่วยตีมอแกน
ลูกพี่แกเนี่ยนะ
ไม่ใช่
โอ้โห โอ้ยเสือเอ้ยมาสิ มา
ตั้งตั้งใจดูมากเลยนะ
โอ้ขอบใจมากพวก บายบาย
ผู้หญิงใช่ไหมผู้หญิงใช่ไหมตัวร้ายอ่ะ
เฮ้ยมอแกน
คนไหนตัวร้าย
ช่วยมอแกนเลยพวก
อินเดียแดงเป็นตัวร้ายเหรออินเดียแดงเขาเป็นพวกเดียวกับกับพระเอกไงพระเอกคาวบอยเป็นพวกเดียวกันกับอินเดียแดงนะลูก ตัวร้ายคือผู้หญิงคนเมื่อกี้ไง เอาไปแล้ว
ไม่รู้ มันอยู่ไหน
นี่ไงล่ะ
ไอ้เซอร์เอ้ยยิงปืนก็ไม่เป็น
จอห์นนี่จอห์นนี่
อะไร
ขึ้นมาพูดได้แล้ว
โอ้ เอาเอาไปเลย ไม่เป็นไร
ตบมือหน่อยครับ
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ไอ้พวกสามตัวเมื่อกี้ มันไม่ใช่พวกเดียวกับผม แต่ถ้ามันดูตรงนี้ จะเอามันมา ตบซ้ายตบ ตบหน้า ตบ
ชอน ยังมันไม่วะ ยังไม่รู้สิฮะ
ตัวร้ายยังไม่ตายนะครับตัวร้ายยังไม่ตาย
ยังยาววะ
โอ้โห
ไอ้ชอบเอ้ย ยิงก็ไม่ตาย
น้ำพุ่งออกมาเลย น้ำพุ่งออกมาเลยลูก ชอบใจมากนะพุ่งออกมา โอ้ยเขาจะทำระเบิดแล้วลูก เสียงดังหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยคนนู้นจุดระเบิดแล้ว
เฮ้ย ไอ้เอิร์ธมันระเบิด
โอ้ โอ้ เอาติดติด
เฮ้ยนี่เว้ย ของขวัญมันเกิดด้วย
โอ้ย ยินดีแดงมาจากข้างหลัง <laughs> โอ้ สนุกไหมลูก พูดไหม
เฮ้ย รู้สิ
ช่วยลูซี่ด้วย
จอห์นนี่ เฮีย มา ปัดชุด ปัดซ้ายให้หมด
<laughs>
เฮ้ย โอเค หวันถู ก
คาวบอยมาอีกแล้ว
อย่าให้มันรอดได้ไว้ก็
ทำได้ดีมากลิงโก้ น้ำ เยอะ
แอมมอร์แกน จะตายยากใช่ไหมวะ วันนี้นะวันเรา
โอ้
ไม่เป็นไรพวก เฮ้ยลิงโก้มอง
โอ้เลือดสาด
เยี่ยมมากมอร์แกน ขอบคุณมากๆครับผมเดี๋ยวจอห์นนี่กลับมา เดี๋ยวมา
ครับผมครับผมรอ
รอแป๊บนึงครับเดี๋ยวมา
เฮ้ยจอห์นนี่
อะไร
ที เอ็น ที
ไหน
ไม่จอห์นนี่อย่าจอห์นนี่
โอ้
ช่วยช่วยช่วยด้วย ครับและนี่คือการแสดงเวสเทิร์นคาวบอยสตันโชว์
ว้าวและก่อนจากกันในวันนี้นะคะขอแนะนำนักแสดง
ว้าว
เริ่มจากเออขอเสียงปรบมือให้คุณปราณีค่ะ
วันนี้นะครับ
จอห์นนี่คุณนาวพลนาบอลแกนคุณเทวะโจนซาโรซี่คุณวิศระคิงคิงเบิร์ดคุณชาคิดริงโก้คุณสำลิดและคุณรัศ
ริงโก้
ด้านบนสำหรับช่วงนี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทีมงานนักแสดง
เยี่ยมไปเลย
มาค่ะ
สนุกไหมครับน้องเคน
นี้นะคะท่านผู้
เยี่ยมไหมลูก
คะการแสดงของเราได้
สำหรับคลิปการแสดงคาวบอยสตั้นท์โชว์ก็จบแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามน้องเคน ได้ชมความสนุกสนานในคลิปถัดไปนะครับ บ๊ายบาย